ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยัง FC ผู้ติดตาม รวมไปถึงอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนนะครับผม กับพ่อกันอีกคือเก่านะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม พ่อกับผม หมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ กะ บ่ได้ไปไสแหละครับ พี่น้องฝนตกนะครับ ช่วงนี้ตกสุมือเลยนะครับ เมืองขุขันธ์เนี่ย สิไปทางใดก็บ่ได้ไปพี่น้องเบิ่งติล่ะ คึม สุมือนะครับสุมือสุเว้น สิไปทางใดก็บ่ได้นะครับผมกะสำหรับคลิปนี้กะสิได้นำส่งนกนะครับผม กะ ส่งนกให้ FC นี่แหละครับผมกะเดินทางไกลอยู่นะครับ กะพอดีนกตัวหนึงกะฝากพ่อพรไว้นะครับผมสวัสดีครับพ่อพร
สวัสดีครับ
เป็นได้พ่อสมบูรณ์
สมบูรณ์
กินข้าวกินน้ำอยู่เนาะ
ครับ
เป็นเฉลยแต้มที่10ของเจ้าเพชรปากช่องนะครับผม
ครับครับ
นี่นะครับบัดนี้ก็ จะได้ใส่อาหารเข้าไปให้เพิ่นนะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม
ครับครับ
บัดนี้ก็จะได้น้ำเข่ากองก่อนนะครับผมตัวแรกนะครับผมเป็น เฉลยเจ้าเพชรปากช่องแต้มที่10นะครับผม กับเขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวแรกนะครับผมก็ต้องไปเอาอีก2ตัวนะครับผม ฝนฟ้ากับสิตกพี่น้องเดี๋ยวสิขอไป เอาอีก2ตัวเพื่อเข่ากองนะครับ กาบัดนี้มาเป็นตัวที่2นะครับผมเป็นนกอยู่ในซูมเองนะครับผมนกตัวนี้เป็น3กุกคู่อ่างเบิ้ลนะครับผมอ่างตลอดนะครับแล้วก็ เอิดลงกุกน้ำนะครับผม นี่นะครับผม กาเป็นตัวที่2นะครับตัวนี้เป็น3กุกเอิดลงกุกแล้วก็คู่อ่างตลอดนะครับบางเทื่อก็ ซับอ่างนะครับผมแล้วก็ซับอ่างเบิ้ลนะครับตัวนี้หลายเวอร์ชันนะครับ กะสิได้เดินทางไปพร้อมกันนะครับผม เป็นตัวนี้นะครับผมกะสิได้เดินทางไปหมองเดียวกันนะครับกับตัวแรกนะครับผม นี่ตัวที่2นะครับผม นี่นะครับ กับสามกุกคู่อ่างสับอ่างนะครับเอิ้นลงกุกแล้วก็คู่อ่างตลอดนะครับผมแล้วก็มีอ่างเบิ้ลน้ำนะครับตัวนี้ กับ ก็สิว่าอ่างตลอดก็บ่เห็นคู่ธรรมดาจักเทื่อนะครับผมตัวนี้ กาสิขออนุญาตจับนกก่อนนะครับ กะเข้ากล้องเรียบร้อยนะครับผมตัวที่สองนะครับผมตัวนี้เป็นนกยูซุ่มเองนะครับตัวนี้ เป็นนกของพี่ไส้นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับผมผู้เลี้ยงผู้ดูแลนะครับตัวนี้ ก็หลายอยู่นะครับพี่น้อง หลายคือเก่าเหรอครับนกนั่นจักตัวใดเป็นตัวใดจักสิเป็นบ่เป็นอันนี้ก็บ่ฮู้ล่ะครับ มักแล้วก็เลี้ยง กันได้มักก็เอามาเลี้ยงต่อได้ก็เอามาเลี้ยงครับตัวใดมักนะครับตัวใดบ่มักก็ปล่อย สู่ธรรมชาติไปนะครับ บัดนี้ก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวสิ ไปจับเขากองคือกันนะครับผมเป็นนกสามกุกคือกันนะครับผมเอิดลงกูคู่อ่างสับอ่าง คู่อ่างยาวนะครับตัวนี้ เดี๋ยวสิ ไปจับเขากองตัวที่สามนะครับ ในระหว่างที่จับนกตัวที่สามอยู่นะครับกำลังสิจับว่าสิทายให้ท่านผู้ชมเบิงกับบ่ได้ทายนะครับ รถโทน้ำครับพี่น้องก็เลยต้องฟ้าวนะครับ บรรยากาศงามแรงเมืองขุขันธ์นะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บัดนี้ก็สิได้แลนนัดกันไว้อยู่ปั๊มปตท.นะครับมองเก่าสถานที่เก่านะครับผมรถส่งกะทีมงานเก่านะครับ กับฟ้าวแน่นะครับผมกับบ่อยากให้เพิ่นถ่านะครับเพราะว่าไปข้างหน้าอีกก็สิมีลูกค้ามีหยังของเพิ่นอีกนะครับผม กะ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง สิได้ขึ้นรถไป เดินทางไปอำเภอภูซางนะครับผมจังหวัดพะเยานะครับผม กะ ของอาจารย์ท่านนี้กะ FC ในช่องนี่แหละครับผม ติดตามผมมาโดนนะครับ ทั้งทาง YouTube และทาง Facebook นะครับ พี่ปีเตอร์นะครับผม อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ มาฮอดปั๊มแล้วพี่น้องนี่นะครับผมลูกพี่ก็จอดทาอยู่นะครับ จอดทาคือเก่านะครับผม ลังเทือเพิ่นกะทาเฮาลังเทือเฮากะทาเพิ่นล่ะครับ มาฮอดปั๊มนะครับผมแต่ว่าบ่ทันเห็นอ้ายแล้วอยู่นะครับ บ่ทันเห็นอยู่นะครับผมไปทางไหนบ่สตาร์ทรถไว้นะครับ บ่เข้าเซเว่นกับเข้าห้องน้ำแล้วครับผมเดี๋ยวสิเตรียม ติดป้ายติดหยางนกพอดีเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็เดินทางไปอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับผม พี่ปีเตอร์ก็รอรับ สายได้เลยนะครับผม3ตัวนะครับผมทั้งเบิร์ดของพี่ปีเตอร์นะครับ สวัสดีครับพี่
ครับผมดีครับ
อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาพี่
ต้องเดินทางเย็นพรุ่งนี้จากกรุงเทพครับ
อ๋อเดินทางเย็นพรุ่งนี้
ครับผมถึงโน่นกันมาเลย
ครับผมประมาณถึงตอน
ก็ วันพุธสายๆครับผม
วันพุธสายๆเนาะพี่เนาะนี่นะครับผม รอรับสายได้เลยนะครับพี่ปีเตอร์ ขึ้นรถแล้วนะครับผม
แล้วมีเรื่องข้างหน้าอีกหลายเจ้าอยู่
ขึ้นรถแล้วนะครับผม ไปแล้วนะครับผม รถคันเก่าทีมงานเก่านะครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับพี่
ครับครับขอบคุณครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมไปแล้วนะครับผม จะได้เดินทางมุ่งหน้าสู่ ไปกรุงเทพก่อนนะครับผมบัดนี้ก็จังค่อยกระจายไปนะครับผมว่า ของที่เราส่งนี่ไปสายใดนะครับผมสายอีสานใต้อีสานเหนือภาคเหนือภาคกลางตะวันออก ภาคใต้นะครับผม กะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมขึ้นรถมื้อนี้เซเว่นแน่นะครับผม ก็ดีขึ้นกันนะครับเดินทางเร็วอ่ะนกก็ได้พักเร็วนะครับ กะ ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับผม กะเดินทางไป3ตัวนะครับผม กะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปใดต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานนะครับผม เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ เอาไว้พ้อกันในคลิปต่อๆไปครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษเองครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม